ถ้าไม่ใช่เพื่อไทยใครจะเป็นนายกก็ดีใครจะตั้งรัฐบาลอย่างไรก็ดีเนี่ยมันมีทุนใหญ่อยู่เบื้องหลังพรรคการเมืองทุนใหญ่เนี่ยเขามีเสียงสูงนะไม่ใช่เขาไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรคแต่เขา
เขา back up
back up ใหญ่กว่ากรรมการบริหารพรรค
สนับสนุนพรรคการเมืองแทบทุกพรรคการเมืองด้วย
เออนายทุนเป็นนายทุนที่ผูกขาดใช่ไหมทั้งผูกขาดพลังงานทั้งผูกขาดค้าปลีกค้าส่งเชนทั้งหลายใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นน้ำเมาน้ำไม่เมาอะไรต่อมีอะไรทั้งหลาย
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
เวลาวิเคราะห์พวกนี้เนี่ยคุณดูตรงนั้นด้วยสิ
ทั้งคุณอนุทินก็น่าจะเหมาะนะอาจารย์เพราะคุณอนุทินก็น่าจะ พร้อมที่จะจับมือกับนายทุนพอสมควร
ถ้าไม่แข็งขืนกับนายทุนเลย มันจะเป็นอย่างที่คุณพูดได้ไหมที่บอกว่าโอ้ด้วยอุดมการณ์เราจะต้องหามือดีเข้ามาแล้วบอกทุกคนว่าตอนนี้เนี่ยบ้านเมืองมีปัญหาเราต้อง
มัน มันก็จะไม่เป็นอย่างนั้นมันก็จะ
มันก็เป็นไปไม่ได้
มันก็ความหวังเราก็จะน้อยลงที่จะ ให้มีคนที่เข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว ทำที่จะ นำพาประเทศไทยให้ฝ่าวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้จริงๆ